สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับรายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ ดำเนินรายการโดยสมชาย น้อยสาครนะครับวันนี้เสียงเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ให้ดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันนะครับอากาศหนาวมาแล้วที่สุพรรณก็เช้าๆจะเย็นหนาว ก็วันนี้ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ครับ <coughs> เราก็กลับมาคุยกัน ใครมีคำถามถาม เราจะได้ตอบไลฟ์สดกันเนี่ยแหละนะเราไม่ต้องเอาไอ้นี่หรอก <laughs> ตอนนี้ก็คือ วันนี้ก็ตั้งหัวข้อไว้รู้ไว้ใช่ว่าปัญหาพระเครื่องนะเราจะได้รู้ว่าอะไรมันคือปัญหาที่เราพบเจอประจำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของพระหรอกเรื่องของคนนะ มีคนมีปัญหา นะปัญหาวงการพระเครื่องมันเริ่มตั้งแต่หนึ่งเลย เราไม่รู้ว่าใครรู้ ถ้าเราอยากจะรู้ใครรู้เราต้องไปดูที่ความจริงนะ ใครพูดเรื่องจริงใครพูดความจริงอะไรคือความจริง และความจริงเรื่องนั้นน่ะมันส่งผลให้เราเรียนรู้ได้และเรามีคำตอบไหม คือชี้ชัดแล้วก็วัดค่าแล้วมีข้อสรุปไหมว่า พระแท้เพราะเหตุนั้นนะไม่ใช่พระแท้เพราะอะไรของมันไปแล้วเรามาวิเคราะห์มันก็ไม่ใช่ด้วยเหตุนั้นเราก็ไม่ต้องไปเชื่อมัน ความจริงมันมีหลายสเต็ปมันมีหลายอย่างนะ เช่นความเก่ามันก็เป็นความจริงแต่ว่ามันจะพางมาหรือมันจะอะไรอ่ะตามที่เราเห็นเนี่ยทุกอย่างอ่ะพิมพ์ทรงก็เป็นความจริง มวลสารอะไรเงี้ยมันก็เป็นความจริงที่เราเห็นนั่นแหละแต่ว่าอะไรคือความจริงที่สุดที่ทำให้เราสามารถแยกพระแท้พระเท็จออกจากกันได้ นั่นแหละคือเรื่องสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานนะวันนี้ก็ได้แชร์ไปว่า มาตรฐานวงการประกวดก็ดีหรือมาตรฐานที่พระมีหรือมาตรฐานที่ คำว่ามาตรฐานน่ะมันแปลว่าอะไรนะเรารู้จักกันไหมเราไม่รู้จักนะที่ฟังผมก็อยู่เนี่ย ถ้าเรายังยึดเนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดตอกอายุพระแคมไซต์แคลเซียมหยดน้ำยาทาขมิ้น สิ่งนี้มันไม่มีมาตรฐานนะ ไม่ใช่ว่าวิทยาศาสตร์ ISO จะได้อายุจะได้ มวลสารจะได้แร่ธาตุจะได้อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่มันได้จริงมันเป็นข้อเท็จจริงอย่างที่ผมบอกแต่มันไม่ได้นำพาไปหาคำตอบว่าแท้ปัญหามันก็เลย ยังไม่ได้ถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเราหมักหมมแล้วเราเชื่อคนเยอะเกินไปถ้าเรายึดหลักอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเราเรียนรู้ไม่ได้แล้วเราก็เข้าใจไม่ได้แล้วเราก็ เราก็หาคำตอบไม่ได้นะ เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรมันคือข้อเท็จจริงไง ใช่ไหม คือเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นตรงไหนที่ซ้ำไปนะปัญหาของเราก็คือเราไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นความรู้ อย่างเราอยากจะอ่านภาษาไทยออกเงี้ยเราไม่รู้เราควรจะไปเริ่มกอไก่มันคืออะไรขอไข่มันคืออะไร เราต้องไปจัดระบบก็ต้องเอาคนไปเริ่มเรียนรู้กอไก่ขอไข่ขึ้นมา แล้วก็เรียนรู้สระบวกคำบวกอะไรกันไป นั่นแหละเราถึงจะเข้าใจว่าแล้วเราก็จะอ่านออก ไม่งั้นเราอ่านหนังสือภาษาไทยไม่ออกหรอกเราก็เห็นตัวอะไรวะอะไรก็ไม่รู้เรื่องเพราะเราไม่ได้เรียนมานะ และยิ่งถ้าเราไม่มีความรู้ที่ถูกต้องมาก่อนหน้านั้นเลยลองคิดถึงความลำบาก แล้วยิ่งมีความเชื่ออุดมงมงายไปด้วยความเชื่อเต็มไปหมดเนี่ย คนที่จะมาสอนไอ้นี่กอไก่นะขอไข่ขอขวดขอควายเนี่ย มันไม่เรียนรู้กันอะไรของมึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องใหม่ไงบางทีมันเป็นเรื่องใหม่ก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจแล้วก็มาด่าทอย กล้วยอะไรของมึงนะมานั่งให้กล้วยให้แหม เราก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องอดทนนะ ดังนั้นเนี่ยการวางพื้น ข้อเท็จจริงแรกเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องสำคัญ มันเป็นหลักแรกที่เราจะเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปยึดแล้วเราก็จะกระจายความรู้ถัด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 มาได้ เหมือนที่กระดุมเม็ดแรกเราต้องติดให้ถูกก่อนถ้าเราติดไม่ถูกมันติดไงก็ผิด เดินไปข้างหน้ามันก็ผิดถอยหลังมามันก็ผิดจะย้อนไปดูอายุก็ผิดไปดูแม่พิมพ์อะไรก็ผิดหมดหาแม่พิมพ์ก็ไม่เจอด้วย แต่ถ้ามีความรู้แล้วเนี่ยเข้าใจเรื่องขบวนการผลิตเรื่อง มาตรฐานแล้วเนี่ย <coughs> เราก็จะสามารถเรียนรู้ได้ทุกๆเรื่องที่เราอยากจะรู้นะ เราจะสามารถพูดได้ในทุกเรื่องที่เรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วนะ เราสามารถอธิบายได้ นะยิ่งเรามีความรู้มากเท่าไหร่นะเป็นคนที่มีความรู้ความจริงมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งแบบว่าพอใครพูดผิดมาหรือมีอะไรผิดปกติปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ นะอย่างแบบตรวจอายุเป๊ะๆเนี่ยต่อให้มันเป๊ะๆเลย มันไม่ใช่ไม่มีอ่ะไม่มีทางนะ เพราะอายุมันไม่ได้บอกความแท้นั่นประเด็นหนึ่งนะ เราไปเสียเงินกับพวกวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด หรือว่าแม้แต่งานประกวดนะเราก็ไปเสียเงินให้ไอ้การประกวดเนี่ยไอ้คนตัดสินมันใช้อะไรล่ะ ตัดสินน่ะ สิ่งนั้นน่ะมันมีคำตอบมันมีความรู้ข้อเท็จจริงอยู่ไหม เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้รอยตัดตอกดีแท้ ไอ้นั่นไม่ใช่แล้วไอ้นั่นมันจะวัดค่ายังไงอ่ะ ใช่ไหมผมเคยทวงถามเรื่องนี้บ่อย เนื้อมาตรฐานเป็นยังไงใช้หน่วยอะไรวัด พิมพ์ใช้หน่วยอะไรวัด ความเก่าใช้หน่วยอะไรวัด รอยตัดตอกแผ่วเบาอย่างแมวข่วนใช้อะไรวัด ตอบไม่ได้ มาตรฐานเนี่ยนะคำว่ามาตรฐานเนี่ยเราเดี๋ยวลองไปอ่านดูนะ มันจะมีความหมายของมันตามพจนานุกรมของมันนั่นแหละ คือมันจะต้องมีหน่วยวัดค่ากำกับทั้งนั้นเลย แต่พระเครื่องไม่มีแต่ความเชื่อกำกับ เนื้อถูกพิมพ์ใช้ความเก่าได้ มันก็รู้เหมือนกันหมดแต่ว่า มันไม่ได้เป็นมาตรฐาน ไม่สามารถจัดให้เป็นมาตรฐาน เพราะมันไม่มีหน่วยวัดค่าไง <laughs> ไม่มีหน่วยวัดค่ากำกับมัน ที่ผมบอกอะ ต่อให้อายุมันมีหน่วยวัดค่ากำกับมันก็จริงแต่มันบวกลบมันไม่มีความเสถียรไม่มีความคงที่นะไอ้อย่างเงี้ยจับเป็นมาตรฐานไม่ได้หรอกนะ2 บวก 2ไม่ได้4บวกลบลบ5ลบ10ไอ้เนี่ยไม่ใช่แล้วมึงบวกเลขไม่เป็นแล้ว ไอ้เครื่องเรามาตรฐานเว้ยมาตรฐานต่อให้มันเป๊ะๆเลยไม่ต้องบวกลบหรอกนะ มันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพระแท้นี่อายุอ่ะ มันจะมาหลอกแดกแหกตาหลอกเงินชาวบ้านนะ เราใช้เครื่องใหม่ 30,000 นะตรวจครั้งนึงอ่ะ ไปไหนแล้ววะเครื่อง ไม่มีแล้วหาไม่เจอ เหลือไปซ่อนไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้นะอันนั้นเราไม่รู้ไง เพราะอย่างน้อยว่ามันไม่พูดต่อแล้วไงประเด็นนี้มันไม่เอาแล้วไง ถ้ามีมันโชว์แล้ว ขาโชว์จะตาย สังเกตดูเวลาเรานะ ไอ้วงการเนี้ยเวลามันรู้อะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะเอาออกมาเลยนะโชว์กันแหม โชว์กันจับกะ หยดน้ำยาทาขมิ้นมาถ่ายวิดีโอมาดูเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ขยายดูนี่แคมไซต์นะครับมันงอกมันงอก นี่นะครับตรวจด้วย รังสีตรวจหาแร่ธาตุนะครับเนี่ยมันจะมีสเกลเนี่ยมี แหมเอามาโชว์กันใหญ่ไอ้นี่ ตรวจอายุไปไหนแล้วอ่ะเครื่อง ฮะ <laughs> หายไปแล้วไม่พูดแล้ว เนี่ยคนเรานี่นะผมถึงบอกไงคนที่โกหกอ่ะ ใช่ไหมคนที่โกหกไม่ทำชั่วไม่มีหรอกนะ พอก็จับได้มันก็ไล่จับได้ไล่ทันมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อยนะ พิมพ์ตรงเป๊ะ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 ไหมเดี๋ยวนี้ไม่เป๊ะแล้ว มาก่อนพูดจังนี่เนื้อเห็นไหมครับเนื้อถูกเนื้อต้องถูกอย่างนี้นะครับเนื้อถูกเนื้อ พิมพ์ต้องเป๊ะนะครับเป๊ะเลยนะครับ ใครมีอย่างนี้นะครับเป๊ะอย่างนี้นะครับมาขายผมได้นะ ดูหน้าพระมันเนี่ยวันนี้เราดูเป็นใช่ไหม เวลาเราดูหน้าพระเป็นเลยเห็นหน้าพระของพวกเขาแล้วเป็นไง แข็งกระโดกกระเดกเป็น ขนมโก๋เลยถูกป่ะ เราไม่ได้แกล้งว่าไงผมไม่ได้แกล้งไปว่าไปใส่ร้ายป้ายสีอะไรเขานะ มันไม่มีความรู้อะไรกันเลย มาตรฐานก็หายไปแล้วเห็นไหม พอเราทวงผมก็เขียนบทความไปดูบทความตั้งกี่สิบปีแล้ว มันจะใช้อะไรวัดนะ มาตรฐานวงการพระเครื่องมันจะใช้อะไรวัด พระแท้จะใช้อะไรวัดค่าเขา ไม่มีพอไม่มีแล้วทำไงอ่ะก็ต้องเลิกไปทั้งที่อยากจะเลิกไหมไม่อยากเลิกหรอกนะอยากจะหลอกต่อไป ทำไมไม่หลอกต่อไปล่ะ หลอกไม่ได้คนมันตรวจสอบได้ พอเราตรวจสอบได้ปุ๊บคำว่ามาตรฐานมันก็หายไปนะเห็นป่ะปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่พระมันอยู่ที่ไอ้คนไปกำหนดให้พระเป็นนะไปกำหนดว่ามาตรฐานเนื้อถูกพิมพ์แจ้งความเก่าได้ พอไล่ไปไล่มาไหนมาตรฐานมึงอ่ะ ก็ดูรวมๆกันดูรวมๆกันแต่ละอันมันไม่มีมาตรฐานเลยแล้วมึงจะไปบอกเนี่ยทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ทั้งความเก่าทั้งรอยตัดตอกต้องดูต้องเห็นต้องเป็นต้องมีเม็ดต้องมีโอ้ตายหาแล้วเล่นไม่ได้มึงเล่นคนเดียว นะมึงก็ตัดสินได้คนเดียวกลุ่มเดียวนั่นแหละ นะถูกไหม เราคำถามเพื่อนอยู่นะก็อยากคุยเรื่องอะไรคุย ดังนั้นเนี่ยการเรียนแบบนั้นน่ะมันต้องอาศัยความเชื่อของแต่ละคนเอามารวมๆกัน และความเชื่อแต่ละคนที่มันเชื่อมันก็เชื่อไม่เหมือนกัน วันนี้เราจะเรียนรู้จากใครให้มันเหมือนกันได้อะ ไม่ได้เลยเพราะมันเชื่อมาไม่เหมือนกัน แต่ถ้าอะไรที่มันเป็นความจริงปุ๊บเนี่ยเวลาเราเรียนรู้หรือว่าเรามองเห็นเรา มีคนชี้นำชี้แนะชี้แนวทาง ให้เห็นข้อเท็จจริงความจริงอ่ะเราก็จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ว่ะเฮ้ยจริงจริงอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเกิดความรู้ได้ ดังนั้นเราอย่าไปหวังพึ่งไอ้วงการไอ้องค์กรพวกนี้เลยนะแม่งหลอกแดกแหกตาพวกเราอย่างเดียว จะเอาแต่เงินน่ะว่าง่ายๆนะ แท้หรือไม่แท้แท้เมื่อก่อนนี้นะ ใครตีพระคนอื่นปลอมได้แม่งโคตรเก่งเลยโคตรเซียนนะ ดูยากสมเด็จวัดระฆังเนี่ยไม่มีหรอกนะหายาก แม้แต่ในกลุ่มพวกมันนะตัวมันเองอ่ะหรือว่าเอามาโชว์กันเนี่ย มันหายากจริงอะพระแท้ มันก็เลยเล่นแต่พระอย่างนั้นกันอะ <laughs> พระปลอมพระขอบกรอบกระจกพระ ซึงเป๊ะๆกันอย่างนั้นนะ ระบบโรงงาน เห็นแล้วเราเนี่ย แม่เราเคยนึกเสียดายเวลาที่เราไปติดตามไอ้คนพวกนี้ไหมไปติดตามความรู้ของไอ้คนพวกนี้ไหม นะ ย้อนกลับไปดูดิเราพอเราดูพระเป็นแล้วเราย้อนกลับไปดูพระพวกมัน ไม่ดูไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่เราแกล้งว่านะพอเรามีวิชาเรามีความรู้กระดับตัวแล้วเนี่ย มันไม่ได้จริงครับครูพระแม่งแปลกๆพระแม่งโรงงานนะประมาณนั้น การใช้หลักการของอนุมานประมาณการเทียบเคียงสันนิษฐานคาดการณ์จากวัสดุมวลสารความเก่าเราจะถือว่าเป็นองค์ความรู้ได้ไหม โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้เลย อะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะต้องไม่มีข้อคิดว่าคาดว่าเชื่อว่าน่าจะสันนิษฐานว่าอนุมานว่า ประมาณการว่าเชื่อเหลือเกินว่า ไปเทียบเคียงกับส่วนนู้นส่วนนี้เราก็ไม่รู้ไอ้เทียบเคียงเนี่ยมันถูกหรือเปล่าแม่งก็ไปเทียบเคียงกันอย่างนั้น ซึ่งมันอาจจะผิดมาตั้งแต่คนแรกแล้วเราก็ไปบอกว่ามันเทียบเคียงไปเทียบเคียงอย่างนั้นไปยึดหลักตรงนั้นหรือคาดคะเนคาดการ ไอ้พวกนี้คาดเดานะไม่ใช่ผู้รู้ที่แท้จริงนะไม่มีความสง่างามของความรู้อะไรเลย ทั้งหมดอ่ะเต็มไปด้วยความเชื่อว่า เนื้อเป็นอย่างนี้เชื่อว่ามวลสารเป็นอย่างนี้เชื่อว่าแม่พิมพ์ทำจากอันนี้เชื่อว่าตัดด้วยอันนี้เชื่อว่าเอาออกมาอย่างนี้เชื่อว่าระหว่างนี้เชื่อว่ายายขำมาช่วยผลิตเชื่อว่าท่านคายอาหารที่อร่อยลงไปทำมวลสารเชื่อว่า มันเชื่อว่าหมดเลยและสุดท้ายองค์นี้แท้ครับ มันมาจากไหน เนื้อก่อนพิมพ์เป็นยังไง แม่งยังไม่รู้เลย ตลกที่หาเราก็ไปเนี่ยมันเชื่อว่าตลอดเลยนะตั้งแต่แม่พิมพ์ จนพระองค์หนึ่งที่เห็นน่ะ เชื่อว่านะครับองค์นี้เชื่อว่านะครับ เชื่อว่านะครับมนุษย์คนนี้ทำให้เชื่อว่าระหว่างนี้เชื่อว่ามีการผสมน้ำมันตะอิวเชื่อว่ามีการไปเอาเนื้อนี่จากนี่เชื่อว่ามีตะไคร้มีเชื่อผมแม่งเชื่อหมดเลย เขียวๆเนี่ยเชื่อว่าเป็นไข้ ตะไคร่โบสถ์นะครับใบเสมา สีฟ้านี่เชื่อว่าสีเขียวเชื่อว่าสีแดงเชื่อว่าสีดำเชื่อว่ามั่นใจเหลือเกินว่า มันทำให้พระแท้ไม่ทำให้พระแท้ความรู้มันไม่บริบูรณ์มันเชื่อมาตั้งแต่เริ่มผลิตอะเริ่มแม่พิมพ์มันก็เชื่อแล้วแม่พิมพ์ทำจากอะไรครับ ผมเชื่อว่าเรียบร้อย คำว่าเชื่อว่าเนี่ยแสดงว่าไอ้คนเนี้ยไม่เห็น ก็เลยเชื่อว่าทำจาก ดินเผา ท่านก็เอาดินเผาเนี่ยมันมี master แล้วเอาทำดินเผาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าดินกดลงไปในวัสดุอ่อนๆได้แต่มันมี master นะเราต้องยึด master เพราะ master เนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลง จะพิมพ์100 องค์200 องค์นี่ครับแหม ขบวนการผลิตมันก็ทำให้พระเพี้ยนพิมพ์ได้ครับนะต่อให้มี master ไม่เกี่ยวกัน ปัญหาอยู่ว่าแล้วตกลงอ่ะ แม่พิมพ์มีกี่อัน เขาจะเอาทำกี่อันก็ได้ไม่เข้าใจเหรอ3 อัน5 อันจะ10 อันหรือ100 อันหรือ200 อันก็ได้แล้วแต่มันปริมาณเขาทำได้แต่ว่ามันต้องมี master นะ ตกลงมันทำกี่อันแน่มันก็ตอบไม่ได้ไม่เคยเห็น ปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้ากดลงไปอย่างนั้นมันเป็นหลุมศพ ถ้ามี master อันนึงเนี่ยเอามี master นะครับไปดูอาจารย์ต่อเขาอธิบายมี master อันนึงนะครับจะเอากี่อันนะจะเอาแม่พิมพ์กี่องค์เนี่ยเขาก็จะกด 10 องค์100 องค์ มันก็เป็นหลุมศพดิแม่พิมพ์ติดกันอยู่อย่างนั้น แล้วมันจะเอาออกมายังไงเอาพระออกมายังไงมันเทหยอดเหรอ เทหยอดแล้วมันจะตัดข้างไงอาจารย์ มันจะแงะมันจะแซะมันจะ โอ้ปัญหาเยอะ ปัญหาอยู่ว่าท่านไม่เห็นแม่พิมพ์ แล้วพยายามจะแสดงให้คนรู้ว่ารู้จักแม่พิมพ์ แต่ลองไปทำดูดิมันเละเทะเลยอ่ะถ้าเทยอยถ้ามันหลุมศพแบบนั้นก็เละเทะ ถ้าปั้นกดก็เละเทะ งัดกันทั้งวันน่ะนะ <laughs> เอาไงแน่ ไม่เคยเห็นแม่พิมพ์นะ เลยไม่รู้จักขบวนการผลิตไปด้วยเพราะถ้ามันอยู่ในหลุมศพมันจะตัดต่อไงล่ะครับ ไม่ว่าจะปั้นกดหรือเทหยอดถ้าจะตัดต่อให้เป็น ด้านข้างต้องเหลือรอยแผลเวาอย่างแมวข่วนนะครับฝันไม่เลยตอกมันลงไปไม่ได้นะ มันเป็นหลุมศพมันจะลงไปยังไง เวลาเราเรียนรู้คำพูดจากพวกเขาเนี่ยแม้แต่กระทั่งคำพูดของผมเองนะ ท่านต้องหัดคิดแล้วก็จับผิดผมให้ได้ คิดตามผมให้ทันแล้วก็จะเข้าใจเลยว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วท่านก็จะรู้เลยว่าใครรู้ใครไม่รู้ นะ ใครรู้ใครไม่รู้ มันรู้เอ้ยเอ้ย โอ้ไอ้นั่นเฮ้ยนั่นมันมือหนึ่งของประเทศไทยนะมันรู้ว่าล่ะ คำอธิบายมันไม่รู้ นะคำอธิบายมันไม่รู้ แล้วเวลาคุยไปในสันนิษฐานตลอดเชื่อว่า เล่านิทานนิยายมาประกอบตลอดนะเพราะมันไม่รู้จะควรจะอธิบายอะไรให้มันเป็น คนที่จะเกิดการเรียนรู้ได้ ให้ความรู้กับผู้คนได้ อย่าไปหวังพึ่งนะ หวังว่าจะไป ให้มันดูแบบมาม่ากันนะ ใช่ไหมแท้ครับแท้ครับแล้วหวังเพื่ออะไรเพื่อเขาจะซื้อเขาไม่ซื้อหรอกเขาก็ตีพระคุณปลอมหมดนะ ทำไมอ่ะมันไม่รู้แท้ดูยังไงโธ่ ให้ผมก็รู้ว่าไม่มีใครรู้หรอกกูก็ไม่รู้เหมือนกัน มึงเสือกยกให้กูเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองกูก็ตีแม่งปลอมไปหมดก็ได้ มึงตรวจสอบได้ปะล่ะไม่ได้ คือ เราไม่สามารถจะตรวจสอบความรู้ ความเชื่อความชอบ ความรู้สึกว่าใช่ของเขาได้เลยไม่มีทาง นะแต่ถ้าอะไรถ้ามันเป็นความจริงแล้วเนี่ยนะเราก็จะ เรียนรู้ได้แล้วเราก็จะอ๋อเหมือนกันอ่ะแบบนี้เหรออ่ะครับครับนี่แหละคือ ค้นหาความจริงให้เจอแล้วดูด้วยว่าใครเขาพูดความจริงนะ เราจะได้ไม่หลงทาง หรือว่าใครที่พูดแล้วเกิดความรู้เราคิดได้เนี่ยพอเราคิดได้เนี่ยปุ๊บเนี่ยเรา โอ้เราคิดได้เว้ย คิดตามหลักความจริงตามที่สิ่งนั้นมันเป็นนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอความรู้ เนี่ยอย่างผมเนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วถ้าไปกดแบบหลุมศพอย่างนั้นน่ะ ตายหาแล้วนะปัญหามันเกิด แต่ตัวไอ้คนพูดอ่ะมันไม่รู้ไงมันเป็นยังไงแต่พยายามจะมาพูดเรื่องแม่พิมพ์ ก็ตายแล้วนะ มันก็ไปต่อไม่ได้ขาเป๋ไปไม่เป็นแล้วเวลาถ้าเราถามอย่างเงี้ย มันมี master อยู่ตัวหนึ่งนะนี่นะกดกึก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  มันเป็นหลุมศพใช่ไหมครับอาจารย์ก็ประมาณนั้นแหละแล้วมันปั้นกดหรือเทหยอด ตอบไม่ได้แล้วเริ่มตอบไม่ได้แล้ว แล้วพอผลิตแล้วมัน เอาออกไงอ่ะ เริ่มตอบไม่ได้แล้วเอาเขาก็ปาดหลังปาดหน้าปาดหลังปาดอะไรว่าไป แล้วมันตัดต่อไงอาจารย์ ถ้าไม่มีการปาดหลังอ่ะ นะ ความหนาของพระมันต้องเท่ากันทุกองค์ สมเด็จไม่มีเท่ากันทุกองค์หรอกบางมั่งหนามั่งยาวมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยไม่มีทาง ดังนั้นเนี่ยแสดงว่าไอ้รอยปาดหลังมันเกิด ไอ้รอยกาบหมากมันเกิดยังไง มันจะปาดยังไงตกลงเนื้อมันเป็นยังไงเนี่ย ถ้ามันมี20 องค์นะอาจารย์ปาดไปเนี่ยปุ๊บไปไม่รอดหรอก มันเยอะจัดมันหนืด นะ มันหนืด แล้วมันจะแหมยิ่ง แต่ถ้าเป็นน้ำอ่ะมันปาดได้มันลื่นแวบแวบแต่มันแข็งแล้วมันแห้งแล้วมันเอาพระออกมายังไงอาจารย์ เอาออกมาแล้วต้องเจอตัดตอกอีกนะตายหาแล้วอาจารย์ ตกลงใครมั่วมันมั่ววะ มันมั่ว เข้าใจคำว่ามั่วไหม ตายนะ แล้วไปกดหลังไปอะไรหลังเคยได้ยินที่เขาบอกว่ามัน ข้างหลังเป็นลายกระดานสี่แบบอะไรนั่นนะวะ แล้วแม่พิมพ์มันเป็นยังไงอ่ะ ถ้ามันกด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 ลงไปในร่องในหลุมศพแบบนั้นน่ะมันก็ไปอัดอัดอัดกันอยู่ในนั้นน่ะ มันจะตัดยังไงจะแงะออกมามันไม่เสียพิมพ์เหรอต่อให้มัน master นะบางทีแค่ออกมาขาดครึ่งองค์ก็มีหรือเปล่า ถูกว่า หรือว่าถ้าเป็นเทหยอด ไปกดหลังทำไมมันก็เดี๋ยวมันก็เซ็ตตัวมันก็แห้งอยู่แล้ว ถูกว่า ถ้าปูนผสมน้ำเดี๋ยวเทเข้าไปในเบ้าเคยทำไหมไอ้เบ้า ซิลิโคนน่ะที่มันหล่อเทหยอด พอมันแข็งแล้วเป็นไง เอาออกยาก ถ้าแม่พิมพ์ทำไม่ดีถ้าแม่พิมพ์เมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นแบบซิลิโคนเนี่ยมันไม่มีฮะ เอาออกมาแล้วจะต้องพอมันแข็งแล้วต้องเอามาตัดข้างมันนะทิ้งรอยแผ่วเบาอย่างแมวข่วนนะ แม่งมึนตึบเลยมึงจะไปตัดยังไงวะใช่ไหม มึงเอาออกมาได้จากแม่พิมพ์มันก็แข็งแล้ว แข็งแล้วใช้ตอกตอกตัดไม่ลงแล้วต้องใช้เลื่อยมั้ง ถ้าใช้เลื่อยก็มันไม่ได้แผ่วเบาอย่างแมวข่วนเห็นไหมครับรอยนี้มันเหมือนเลื่อยตัดอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นริ้วฟันเลื่อยนะครับ ปัญหาอยู่ว่ามึงตัดยังไงดีกว่า ปัญหามันเยอะนะ ปัญหาผมถึงบอกปัญหามันไม่ได้อยู่ความรู้มันไม่ใช่อยู่ที่ความจริงปัญหาอยู่ที่ไอ้ความเชื่อแต่ละอย่างของมันเนี่ยทำให้เราแบบ เฮ้ยตกลงแม่งคืออะไรกันแน่ว่าปั้นกดหรือเทหยอดสมชายเห็นไหม ถามมันดูไม่รู้หรอกแล้วไล่มันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จนนะ จนยังไงก็จนไปต่อไม่ได้เพราะอะไร กระดุมเม็ดแรกมันผิด หรือว่ามันไม่รู้เลยกระดุมมันอยู่ตรงไหนที่ติดไม่ได้นะปฏิปต่อเรื่องไม่ได้เลยไง อธิบายอะไรไปไม่มีใครจับได้ลองสม แหมใครจะไปเกิดทันใช่ไหม ที่ว่าไม่ใช่ที่มันมีคนเนี่ยมันมีไอ้พวกคิดเป็นน่ะ หาคำตอบได้แล้วแหละ ทีนี้ อะไรก็แล้วแต่ที่ผมบอกถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวมันจะหายไปเรื่อยๆและความจริงมันจะมาทั้งที่ก็ไม่อยากให้มาหรอก เหมือนกับที่บอกว่าไอเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้มันไม่มีมาตรฐานหรอก ที่เขาเล่นกันเป็นมาตรฐานน่ะไอ้พวกนี้ก็ไม่อยากให้มาเฮ้ยมึงไม่ก็ไปเล่นที่อื่นไปเล่นไกลๆ สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่ามันไม่มีมาตรฐานจริงๆอย่างที่ไอ้นี่มันบอกด้วยอย่างที่สมชายมันตรวจสอบมาด้วย แต่ทำไงอ่ะ เลิกไปเอาก็เอามันแค่ง่ายๆก็เอามาตรฐานออกไปมาตรฐานสากลเอาออกไป แล้วมันแท้ไงอ่ะอ๋อง่ายๆเอาความแท้ออกไปที่ไหนแล้วปลอมหมดเลยพระที่มึงเล่นกันอ่ะโรงงานหมดเลย นั่นแหละจะขำเดี๋ยวจะขำ มาตรฐานก็ออกไปแล้วเหลือแต่พระแท้เป็นแท้ไงอ่ะ ไอ้อย่างนั้นแท้เหรอไอ้นั่นมันโรงงานนะท่านขอบคมกริบเลย แล้วไงอ่ะ งั้นก็เอาพระแท้ออกไปเอาคำว่าแท้ออกไปแล้วกันขอรับรองว่าเป็นพระ ขอรับรองว่าเป็นพระแท้ป่ะครับ เอาแท้ก็ได้เอาแท้แท้ขอรับรองว่าเป็นพระแท้ แต่ข้างหลังไปบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงรายการได้ เปลี่ยนแปลงรายการได้จากแท้มันก็เป็นเท็จได้อย่างเดียวแหละมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอก อ่ะก็รับรองแท้วันนี้ไอ้พรุ่งนี้ไม่รู้มึงเข้าใจหน่อยดิ วันหลังถ้ามันมีความแท้อะไรยืนยันได้ก็เปลี่ยนแปลงให้ได้ อ่ะแล้ววันนี้อ่ะ ก็รับรองให้แท้ไปก่อนแล้วมันจะไปเปลี่ยนแปลงมันนะอุ้ยมึงไม่มีความรู้มันก็ไปหลอกแดกแหกตาเขาเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะน่าโมโห ผมบอกแล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่พระปัญหาอยู่ที่ไอ้คน